วันนี้แก้วต้องรับมือกับการตีวอร์ที่ท้าทายสุดๆ แก้วต้องตีบ้าน 16 ด้วยฐานบ้าน 15 มาลุ้นกันว่าแก้วจะโหดพอที่จะทำ3ดาวบ้านสูงกว่าได้หรือไม่ แก้วจะตีบ้านลำดับที่ 10 และลำดับที่ 9 โดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วจะใช้ 2 สูตรที่แตกต่างกันออกไป ก็ฝากคุณผู้ชมรับชมด้วยเนาะสูตรแรกครับเป็นมังกรไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านที่เจอกัน แก้วขอตีบ้านลำดับที่ 10 ก่อนเลย ก็นี่คือบ้านที่เจอนะครับอาวุธส่วนใหญ่เอาไว้ใกล้ๆกันนะครับแก้วก็เลยมั่นใจนะครับว่าจะเก็บ3ดาวได้นะครับแต่ที่บ้านมีหอคอยอาคมล่องหนนะครับทำให้แก้วจะใช้ ควีนยิงลูกธนูยักษ์ไปนะครับเพื่อที่จะเปิดการทำงานของอาคมล่องหน แล้วเราจะได้เข้าไปปล่อยเรือเหาะเข้าไปโจมตีบ้าน ก็จะได้3ดาวอย่างที่เราหวังนั่นเอง หวังอะได้ ตีจริงอะได้เปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็มาถึงนะครับแก้วใช้คิงลงไปด้านซ้ายก่อนละกัน เพื่อที่จะตัดทางเนาะแล้วไปคิงไปตรงนี้นะครับคิงก็จะเดินไปด้านบน แล้วก็เราใช้ควีนนะครับลงไปด้านล่าง ยิงลูกธนูยักษ์ไปนะครับหอคอยอาคมแล้วหนก็ทำงานนะครับจากนั้นเราจะเข้ากันแล้วไปมังกรไฟฟ้านะครับเป็นหน้ากระดาน ใช้บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย ใช้แช่ไปด้านขวาก่อนครับเพราะควีนโดนล็อกเป้ามาปล่อยเรือเหาะปูเดินลงไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับเราใช้ ยาบ้านครับลงไป3ขวดเลยเอามาเยอะนะครับแช่ แล้วก็แช่ไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราใช้ยาบ้าไปที่ตรงกลางนะครับเราแช่ไปที่ด้านขวาได้นะครับแก้วแช่ไปที่เครื่องยิงหินแล้วก็สารวานนะครับแบบนี้เลย เราใช้ยาบ้านะครับลงไปได้เพิ่ม แล้วก็เราปล่อยเจนะครับลงไป ด้านขวานะครับแบบนี้เลย โอเคมังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี ไหวไหมไหวไหม มังกรไฟฟ้าที่รักโอเคได้นะแล้วก็เจ๊จะเข้าไปนะครับเราสามารถเสกหมูป่าออกมาได้ ก็จะเสกหมูป่าออกมานะครับจังหวะไหนดีแค่คิดว่าเจ๊ยังไหวอยู่นะครับก็ปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ <laughs> มาเป็นเพลงเลยนะเราปล่อยหมูป่าลงไปนะครับก็จะเก็บ3ดาวได้นะครับตาแรกก็ชิวๆสิวๆนะครับไม่ยากจนเกินไป เพราะว่าบ้านมันไม่ได้แข็งมากนะครับทำให้แก้วสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้เดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อนะครับไปลุ้นกันว่าแก้วจะใช้สูตรอะไรและจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ มาชมอันที่2กันต่อนะครับแก้วเปลี่ยนมาใช้ซูเปอร์แม่มดและดรูอิดนะครับก็เป็นสูตรที่แก้วชอบมากๆเลยนะครับแก้วเล่นตั้งแต่บ้าน14ถึงบ้าน16นะครับใช้แล้วเพลินมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันครับโดยแก้วจะตีบ้านลำดับที่9กันครับแก้วจะให้ดูนะครับว่าแก้วจะยิงลูกไฟไปตรงไหนนะครับแก้วเห็นว่าตรงนี้ มีสารวานะครับมีป้อมอินทรีมีหอคอยแก๊งธนูนะครับแก้วก็เลยจะปล่อยปูลงไปด้านล่างนะครับแล้วยิงลูกไฟไป ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงช่องว่างๆนี้เนี่ยมันมีเทสลาไหมแก้วก็ไม่รู้จักบ้านผังนี้ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับว่า จะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับเราจะกดปุ่มโจมตี แล้วก็ทุกอย่างพร้อมนะครับแก้วเอาลูกไฟมาควีนโอเคไปลุยกัน ก็ มาถึงนะครับทำการใช้ปูลงไปก่อนปูเป็นภาคพื้นดินแล้วนะแล้วปล่อยปูลงไปนะครับแก้วใช้ดูอิดลงไปดีไหมแก้วปล่อยดูอิดลงไปได้นะครับแก้วปล่อยดูอิดลงไป4ตัวนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แก้วยิงลูกไฟไปเลยละกัน เฟิบเข้าไป โอเค ก็จะตายหมดเลยนะครับรวมถึงควีนกับเจด้วยแก้วว่าเราควรดึงปู่มาด้านขวานะครับด้านในเนี่ยหนักจริง เราปล่อยดูอิดลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็ใช้ซูเปอร์แม่มดลงไปปุ๊กปิ๊กลงไป ไปด้านบนนะครับเราใช้โรงฐานลงไปนะครับปล่อยควีนลงไปตาม step ของเราเลย เราจะเข้าไปกันนะครับจากนั้นเราจะเข้าไปด้านในฐานของเราจะเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงแล้วก็ซูเปอร์แม่มดนะครับตรงนี้แกคิดว่าเราใช้ระเบิดลงไปได้นะครับยังไม่ต้องใช้อันน้ำยากระโดดเนาะเราใช้เป็น เราใช้เป็นระเบิดลงไป แก้วปล่อยระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ โอเค ปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย คิงโอเคคิงลงมานะครับเราใช้ ยาบ้าโดนยาพิษมานะครับเราแช่ไปก่อน เราใช้เจลงไปได้นะครับปล่อยเจลงไปด้านล่าง เราใช้ยาบ้าไปเพิ่ม เราใช้กระโดดลงไปด้านล่าง เราไม่มีแช่แล้วนะครับเสียดายจังเราใช้ไม้ตายถุงมือยักษ์ของคิง แล้วเรามีล่องหนอยู่นะครับที่ใช้ได้ เราจะเข้าไป แกล่องหนไปด้านขวาแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ เนื้อลักหัวลงไปนะครับรวมถึง มังกรน้อยนะครับลงไป ใช้ระเบิดลงไป ปล่อยธนูคนเถื่อน แล้วก็ซุปเปอร์มังกรออกมานะครับก็จะโจมตีเข้าไป มีแววว่าจะได้3ดาวนะ วันนี้ไม่แป๊กนะวันนี้มาโหดครับเอาบ้าน15มาตีบ้าน16นะครับแต่ว่าเป็นบ้าน16ที่อยู่ล่างๆแล้วนะครับแต่ว่าเราตีวัวเนาะเราก็จะต้องแข่งเก็บดาวให้ได้มากที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะชนะแล้วก็ได้แร่เต็ม 100% กันนั่นเอง ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้แก้วตีไป2ตานะครับเป็นบ้านลำดับที่10และลำดับที่9นะครับโดยใช้สูตรมังกรไฟฟ้าและสูตรแม่มดซุปเปอร์ดูอิดครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะฐานไว้ให้นะครับทั้ง2สูตรเป็นสูตรที่ดีเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้เลยวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ